เด็กหญิงวัย4 ขวบคนหนึ่งมีสภาพร่างกายเหมือนถูกรุมทำร้ายมาอย่างหนัก และเธอก็หวาดผวาตลอดเวลาจนไม่กล้าพูดคุยอะไรมากนัก จนพ่อของเธอต้องสอบถามไปยังญาติที่ดูแลเด็กน้อยคนนี้ และคุณพ่อของเธอก็ได้รับคำตอบที่น่าสยดสยอง เพราะญาติของเธอได้บอกว่าหนูน้อยได้ถูกกุมารลุมทำร้าย จากเหตุที่เธอไปแย่งขนมเซ่นไหว้ค่ะ
บ้านของคุณ มีความเชื่อเรื่องการเลี้ยงกุมารทองหรือเปล่าครับ กุมารทองที่ล่ำลือกันว่า บางทีก็สามารถออกมาวิ่งเล่นในบ้านได้ กุมารทองที่มีความเฮี้ยน ไม่ชอบให้ใครมาลบหลู่ เด็กหญิงโมวัยเพียง 4 ปี ถูกส่งตัวขึ้นรถบขส.มาพร้อมกับพี่ชายวัย 13 ปี และพี่สาวอีกคนวัย 10 ปี กว่า 500 กิโลเมตร จากจังหวัดขอนแก่นมาที่จังหวัดฉะเชิงเทรา แต่จากสภาพร่างกายของน้องโมที่ถูกทำร้ายมาทั้งตัวทำให้พ่อของหนูน้อยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน
สภาพที่เราเห็นเนี่ยเราจะเห็นว่า ความบอบช้ำของเด็กเนี่ยไม่ใช่แต่ว่าเฉพาะร่างกาย แต่ในสภาพจิตใจเด็กไม่พูดเลยนะ เด็กไม่พูดจะใช้วิธีกระพริบตา 1 2 3 4เนี่ยถามก็ไม่ตอบ แล้วก็คิดว่าคนที่เป็นผู้ที่ลงมือกระทำเนี่ย น่าที่จะมีสภาพของจิตไม่ปกติ
เมื่อความคับข้องใจถูกถามไปยังผู้ที่เลี้ยงน้องโม กลับได้คำตอบว่า น้องโมถูกกุมารทองรุมทำร้าย เพราะดันแอบไปกินของเซ่นไหว้ของกุมารทองเข้า แน่นอนครับไม่มีใครรับได้กับคำตอบนี้เลย
มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ตุ่มเป็นตอเป็นเม็ดเล็กๆเล็กๆรอยหยิกรอยกัดเนี่ย
เจ็บไหม เจ็บมากไหม หืม
ตาทำ
หืม
ตาทำ
ตาทำไงลูก
กัด
หืม
กัดกับเด็ก
หืม
กัดกับเด็ก
กัดกับหยิก แล้วเขาตีป่ะลูก ตีบ่อยไหม ตีบ่อยเลยเหรอ
เขาก็อ้างอย่างเดียวว่ากุมารทำกุมารทำเขามีของบอกกุมารทำเอา
อืม
ผู้หญิง
ข้าวที่เขาอ้างว่าโดนกุมารน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันก็ไม่เคยโดนแบบนี้ไม่เคยเห็นแบบนี้อ่ะ
ว่าโดน แต่บาดแผลที่เห็นจังหวะ
แต่ที่เห็นมันไม่ใช่คนทำค่ะมันเป็นแผลที่ทุกคนทำ
อืม
ถ้าเป็นตุ่มเป็นตอมันจะเป็นแบบนี้ไหมคะเนี่ย
ก่อนที่มึงจะพูด กูไม่เชื่อกุมารอ่ะมาถึงเอามึงมาก่อนที่มึงจะมาพูด
หนูไม่ได้จำ
จากรอยที่บาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นทั้งรอยเก่าและรอยใหม่ ด้านหลังเนี่ยเหมือนลักษณะไม้แขวนเสื้อหรือไม้เรียว ที่ตีเนี่ยทั้งแผลเก่าแผลใหม่เนี่ยรวมกัน
พี่ชายและพี่สาวของเธอ น่าจะเป็นคนที่บอกได้ดีที่สุดนะครับว่าใครกันแน่ที่ทำร้ายน้องโม
เขาเลี้ยงมีหลายอย่าง
พฤติกรรมเขาจะยังไงก็คือทุกวันจันทร์จะเอาขนมมาไหว้กุมาร
ครับ ครับตาเขาก็เห็นในโมกำลังนั่งตักกิน นั่นอยู่ ขนมที่ถวายอยู่ ตาเขาเลยหิ้วโมลงมาบีบคอหิ้ว ตาก็ถเลือกแล้วก็จับโจรลงมา เตะแล้วก็ตบอีกที ตบแบบ หัว แบบล้มไปทับ ล้มไปกับพื้นเนี่ยตาเขาบอกว่ากุมารทำ
ส่วนใหญ่เราก็เห็นตาตีอยู่คนเดียว
ครับ มีตาตีตาตบอยู่คนเดียวนะ
น้องเจนเล่าให้ฟังหน่อยว่าเห็นตาเขาทำอะไรน้องบ้างอะค่ะ
ตาเขาก็ตี น้องก็นอนกับตาแล้วน้องเยี่ยวแล้วตาเขาก็ตี ตีแล้วก็จับมุดน้ำ
บ่อยไหมเขาทำน้องอะ
บ่อยอยู่
น้องเจนเห็นทุกครั้งไหมอะคะ
เห็นทุกครั้ง
ส่วนใหญ่ที่เขาทำน้องนี่ น้องทำอะไรเขาถึงได้โกรธแล้วมาตีน้องอย่าง
เขาหน้ามืดเขาทำอะไรก็ไม่รู้ตัวเขาก็ทำไปอย่างนั้น
เมื่อ2 เดือนก่อนเด็กทั้ง3คนถูกแม่หอบหนีไปจากบ้านเพราะมีปัญหาทะเลาะกับพ่อ และเธอได้นำเอาลูกๆไปฝากน้าชายเลี้ยง ซึ่งมีศักดิ์เป็นตาของเด็กๆแล้วอยู่ๆเขาก็ส่งเด็กขึ้นรถกลับมาพร้อมกับสภาพปางตายของน้องโม
ผู้กระทำเนี่ยนะครับก็ต้องไปสอบสวนที่เรียกว่า เราสอบสวนตอนนี้เราสอบสวนฝ่ายเดียวนะครับแต่ว่าผู้กระทำทางนู้นเนี่ยนะครับเป็นใครแล้วก็จะทำยังไงก็อยู่ที่พนักงานสอบสวนที่นู่นจะต้องสอบเพราะว่าการสอบ พี่สาวพี่ชายเขาเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่นะครับตามกฎหมายนี่ต้องไปสอบต่อหน้าพนักงานอัยการนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์นะครับพวกนั้นรายละเอียดตรงนั้นก็จะได้เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าถ้าจะเอาไอ้จุดที่ว่ากุมารทองอะไรพวกนี้ผมไม่เชื่อเลยนะครับในมุมมองตำรวจ มันไม่ใช่นะครับมาอ้างตรงนี้ไม่ได้
นายทศพลได้หนีไปจากบ้านเช่าหลังนี้แล้วหลังจากส่งเด็กกลับในวันเดียวกัน มีเพียงเพื่อนบ้านจับกลุ่มกันวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้รวมตัวกันเพื่อจะไปแจ้งตำรวจให้มาจับนายทศพลแต่ไม่ทัน เพราะเขาแอบส่งตัวเด็กกลับไปก่อนแล้ว และตัวเองก็หนีหายไป
ตอนที่ว่าไปกดเงิน แล้วเด็กมายืนอยู่หน้าบ้านก็เลยพาเรียกมันมาดูกัน แล้วอีกวันหนึ่ง มันก็ ตอนเช้ามันก็ประมาณตี 5มันก็ส่งเด็กไปเดินเดินเดินกันไป3 คนแล้วมันก็เดินตามไปส่งบกส ประมาณสัก5 โมงเช้ามันก็มาเก็บของแล้วก็ย้ายของไป
ตอนแรกก็ไม่เห็นตัวเขาดอกได้ยินแต่เสียงมันร้อง เสียงเด็กร้อง ร้องก็ทนไม่ได้ก็เลย อดไม่ได้มันใจมันฮึดเนาะ ว่าเด็กจะตาย ก็เลยเอ็นไปว่าเขาอย่าฆ่าเด็กใส่บ้านเด้อ เพื่อนบ้านก็ช่วยกัน ว่ามันละ พยายามจะแจ้งเจ้าหน้าที่จะไปแจ้งยังไงก็ไม่รู้พากันปรึกษากันอยู่
ตามันดำเป็นเลือดเป็นอะไรยายก็บอกโอ๊ย พอเห็นว่าไปแล้วยายแทบนอนไม่หลับ สงสารเด็ก
แล้วมันก็ปิดฟืนปิดไฟเงียบบ้าน แต่ว่ามันเมื่อนั้นมันตีลูกสาวได้ยินหรือว่าฟังเสือก็โมโหเลยมาตะวัดใจให้เลย ก็เลยว่าครูมันเลยว่าม่อนๆท่านอยู่ตลาดเขาซ่ากันว่ามีคนมาจับพวกมันทำร้ายเด็กน้อยท่านมันได้เงียบบัดปิดบ้านนะ
นายทศพลอาจจะมีพฤติกรรมคลั่งไคล้เครื่องรางของขลัง หรืออาจจะมีอาการทางจิตเพราะบาดแผลของน้องโมนั้นถูกกระทำโดยวิธีการที่ทรมาน ตอนนี้ อยู่ในช่วงสืบข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ นี่อาจจะเป็นบทเรียนหนึ่ง ที่ใช้เด็กๆเป็นเครื่องมือต่อรองปัญหาครอบครัว โดยไม่ได้ไตร่ตรองว่าเด็กๆจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
อันนี้ผมไม่เชื่อครับกุมารผมไม่ลบหลู่แต่ผมดูบาดแผลแล้วคือผมไม่เชื่อไงผมกะว่าคนมันทำแน่นอนเพราะกุมารไม่ทำคนแบบนี้ผมก็โกรธหนักขึ้นมาใหญ่เลยเพราะว่าคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเราไปโทษเขาเนี่ยสิ่งนั้นมันจะตอบแทนกลับไปหาเขาเองโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าผีสางที่เรามองไม่เห็นแล้วแต่อยู่ดีแล้วเราไปว่าเขาอย่างนั้นอ่ะทั้งที่เขาไม่ได้ทำเลยเขาปกป้องแท้ๆแต่คนที่เลี้ยงนี่กลับไปว่าเขางั้นอ่ะนี่แหละมันจะตอบกลับหาเขาไม่ช้าก็เร็วตอนนี้ครับ
เราไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำไปลูกมันจะมีผลกระทบกับลูกเราไง แต่ถามว่าเจ็บไหมเราเจ็บนะ เขามาทำกับลูกเราขนาดนี้ถ้าเขาไม่อยากเลี้ยงเขาก็บอกมาว่า ก็ไม่อยากเลี้ยงให้ เราก็ไม่ว่าอะไร ทำไมต้องมาทำเด็กด้วย แล้วเขาก็มาว่าหาว่าทำไมไม่ส่งคลินิกทำไมไปส่งโรงพยาบาล ถามหน่อยว่าถ้าแฟนหนูไม่เอาลูกหนูส่งโรงพยาบาลลูกหนูตายใครจะรับผิดชอบ
กุมารทองไม่มีทางหรอกครับที่จะเคลื่อนไหวไปทำร้ายเด็กๆได้ หากไม่มีผู้ใหญ่ในคราบปีศาจคอยจับเอาความเชื่อเรื่องกุมารทองมาเป็นข้ออ้างในการเอาตัวรอด แม้คนไทยหลายคนจะมีความเชื่อเรื่องการเลี้ยงกุมารทอง แต่เรื่องนี้ แปลกนะครับ กลับไม่มีใครเชื่อเลยสักคนว่ากุมารทองจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ทำร้ายน้องโมที่ดันไปลบหลู่กุมารทองเข้า
อาการที่